ต้องบอกเลยนะครับ ดราม่าสุดเดือดนะครับ เมื่อบอสธ nawat นะครับ เมื่อ 24 ตุลาคมปี 2568 นะครับ บอกว่าตอนแรกๆที่บริจาคเงิน 50,000 บาทนะครับ กับมูลนิธิกันจอมพลังครับ นึกว่ากันจอมพลังเป็นประธานมูลนิธินะครับ พอหลังๆรู้มาว่าไม่ได้เป็นประธานมูลนิธินะครับ เลยจะขอเงินคืนจากมูลนิธิกันจอมพลังสู้ด้วยนะครับ ทุกคนคิดเห็นว่ายังไงครับ เงินที่บริจาคไปแล้วเขาก็เอาไปทำถนน ช่วยเหลือประเทศชาติ ช่วยเหลือผู้คนที่เดือดร้อนหมดแล้ว ทุกคนคิดว่ายังไงครับ ควรให้คืนไหมครับ แล้วมีสิทธิ์ที่จะขอคืนไหมครับ ทุกคนคิดเห็นว่ายังไง ในเมื่อเงินที่บริจาคเขาก็เอาไปช่วยเหลือ เอาไปสร้างผลประโยชน์ให้ประเทศชาติหมดแล้ว ไปช่วยเหลือหมดแล้ว แล้วตอนนี้จะให้มูลนิธิไปกู้ยืม หรือว่าไปเอามาจากไหนเพื่อจะมาคืนให้ครับ ทุกคนคิดเห็นว่ายังไงครับ